สวัสดีด้วย วันนี้อยู่กับไฮซ่าคุง Channel ครับ ใครก็ได้ครับ ผมไม่รู้ทำยังไง ตอนเนี้ยผมเล่นกับเพื่อนไม่ได้เลยอะ hamachi มันมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้น่ะ เป็นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองนะครับผม มันก็ขึ้นว่า Tunnel Problem แล้วบอกว่า click here for detail เงา VPN status มัน error อะไรของมันก็ไม่รู้ เนี่ย อะไรอะ network เนี่ย ช่วยแก้ปัญหาอันนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ไม่รู้จะทำยังไง ตอนเนี้ยเล่นกับเพื่อนไม่ได้เลย <sighs> ใครรู้วิธีแก้ปัญหาก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ จบคลิปเลยดีไหม จบเถอะ